ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และทันที บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ตีสี่ถึงเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพรรษามาได้แปดสิบวัน โอ้นี่จะออกพรรษาแล้วเหรอเนี่ย นะเข้าพรรษาเขาเข้ากันกี่วันนะ เก้าสิบวันนะ สามเดือนเนาะ อ่าสามเดือนเก้าสิบวัน โอ้แป๊บเดียวนะเนี่ยจะครบสามเดือนละ นะ โอ้จะได้ออกจากตบะกันแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยสุดยอดฝีมือเขาไม่ออกล็อก <laughs> เข้าแล้วเข้าเลย <laughs> นะเข้าแล้วเข้าเลยเออ ยกเว้นผีมันอาละวาดกันแล้วไปนะ ผีมัน เออ ผีมันเข้าได้ เก้าสิบวันก็เอาละนะปล่อยผี ปล่อยเปรตปล่อยผี <laughs> มันเข้าได้กี่วันก็เอา <laughs> เออ อ้าวได้เท่าไหร่ก็เอาเท่าที่ได้ไปแล้วมัน เครียดเกินไปมันไม่ไหวก็เอาผ่อนบ้างนะ ผ่อนคลาย รู้เพียรรู้พักนะ มีแรงก็ค่อยสู้ไหม เนี่ยชีวิตคนนะ ต้องรู้จักยอมรับความจริงเราสู้ได้แค่ไหน นะยอมรับความจริงของอินทรีย์พละเรา กำลังเรา นะผู้ที่ยอมรับความจริง เรียกว่ามีสัญชาตญาณคนตรงนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่านั่นแหละเป็น ที่ตั้งแห่งความเพียร เป็นที่ตั้งความเพียรที่จะ นำพาชีวิตสู่ความพ้นทุกข์ได้เป็นเช่นนั้น นั่นแหละคือการเพียรสู่ความพ้นทุกข์ รู้เพียรรู้พัก นะเราสู้ได้ขนาดไหนก็สู้นะสู้ไปเต็มที่สุดกำลังใจกำลังปัญญา นะถ้ามันเริ่มมันไม่ไหวละ มันเครียดเกินทุกข์เกิน ทรมานเกินแล้วก็ต้องผ่อนบ้างนะผ่อนไป ผ่อนคลายให้มันสบาย นะ มีกำลังอีกก็ มีกำลังใจกำลังปัญญาอีกก็ตั้งสู้อีก ทำอย่างนี้แหละ สลับไป ตึงเครียดมากไปละทรมานเกินไปละก็ผ่อนบ้าง อยู่อย่างนี้แหละนะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละนะ ไม่ใช่ผ่อนเสร็จก็ยังไปตีตัวเองให้เครียดอยู่อีกก็โง่ตายพอดีแหละนะ ผ่อนก็ผ่อนสิผ่อนก็ผ่อนไป ให้สบาย มีกำลังอีกก็ลุยเข้าไปอีกนะตั้งศีล สู้เข้าไปอีก นะมีกำลังใจกำลังปัญญาอีกก็ทำอีกสลับไปสลับมานะมันก็เพิ่มชัยชนะทุกครั้งนั่นแหละนะ เพียรก็เพียรด้วยใจที่ผาสุก นะด้วยกำลังใจกำลังปัญญาด้วยอิทธิบาท นะฉันทะ ความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจก็ต้องทำอย่างนี้พักก็พักด้วยความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจนะ ไม่ใช่พักด้วยอัตตานะ <laughs> มาต้องพักด้วยอนัตตา ยินดีเต็มใจพอใจสุขใจที่ได้พัก ที่ได้พักได้ผ่อนจาก การต่อสู้ นะอย่างนี้เป็นต้นก็ทำอย่างสบายใจ นะไม่ใช่ทำอย่างตีตัวเองทำสักแย่แล้วเราไม่เข้าท่าอีกแล้วอะไรเงี้ย อันนั้นมันก็ไม่ได้พักเลยแล้วนั่นนะนะ มันก็ตีตัวเองตลอดมันจะไปพักอะไรล่ะ นะเออ อันนั้นไม่ได้พักเลยนะ ไม่ได้พัก จากสิ่งเลวร้ายเลยแถม ขยันไปขนสิ่งเลวร้ายมาเพิ่ม <laughs> เมื่อไหร่มันจะดีอะชีวิต นะ มันก็ต้องให้มัน นะ เกิดสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ณเวลานั้นพักก็พักยอมกิเลสก็ยอมมันไปถึงคราว ยอมมัน อ้าวมันจะอาละวาดขนาดใดก็ยอมให้มันทำไป นะก็สบายใจไม่มีปัญหา จริงๆเรา แต่ว่าไปเรายอมกิเลสตัวหนึ่งแต่เราก็ชนะกิเลสตัวหนึ่ง อ่ามันเพียรอีกตัวหนึ่งมันพักตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะ อย่างตอนที่เรายอม ไปเสพตามที่กิเลสต้องการเช่นไปเสพ กามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสตามที่กิเลสต้องการเมื่อมันสู้ไม่ไหวแล้ว นะกิเลสมันโอ้โหเล่นงานเราหนักเกินไป เราสู้ไม่ไหวแล้วเราพักเนี่ย ถ้าที่จริงเราพักเราตามกิเลสไปนี่จริงๆเราก็เพียรอีกอันหนึ่งนะเพียรชนะอัตตา มันมีเพียรอยู่ในตัวของมันนะเรา ยินดีในการเพียรเอาชนะอัตตาตัวยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นว่าต้องชนะวันนี้วันนี้วันนี้ ต้องชนะวันนี้ เราก็ ไม่ยึดนะเพียรเป็นตัวเพียรอีกตัวหนึ่งเพียรที่จะไม่ยึดด้วยการพัก ใช้ตัวพัก พักอย่างไม่ตีตัวเอง การพักอย่างไม่ได้ตีตัวเองเนี่ยก็คือการเพียรอย่างหนึ่ง สรุปแล้วมันมีตัวเพียรตัวพักอยู่ในตัวของมัน เพียรที่จะชนะอัตตา ด้วยการพัก เพราะอัตตาเนี่ยตัวยึดดีเนี่ยมันจะให้เราเพียรต่อ เพียรที่จะทำดีนั้นอะไรที่เห็นว่าดีนั้นจะ ทำต่อ ทำต่อไปต่อไป ทั้งๆที่มันก็เกินความพอดีแล้ว มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปแล้ว มันเกินความพอดีเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วนะ มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปเรียบร้อยแล้ว นะมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปเรียบร้อยแล้วมันก็ มันก็ไม่ดีไปแล้วอ่ะทำทำไมอ่ะมันไม่ดีอ่ะ ฮะ การเพียรจนทรมานตัวเองมันเกินกำลังเหมือนกับคนทำงานที่มันเกินความพอดีแล้ว ทำงานที่มันเกินความพอดีแล้วเนี่ยมันเป็นไม่ดีแล้วนะ แต่กิเลสมันจะหลอกว่าดีเท่านั้นเองแท้ที่จริงมันไม่ดีแล้ว มันไม่ดีแล้ว นะแต่มันหลอกว่าดี เห็นไหมมันเป็นวิปลาส นี่แหละวิปลาส มันอสุภะแล้ว มันไม่ดีไม่งาม ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเราก็หลงว่าดีงามน่าได้น่าเป็นน่ามีเนี่ยทำงานเกินพอดีเนี่ย หรือสู้กิเลสก็เหมือนกันมันสู้เกินกำลังของเราแล้ว มันเกินกำลังที่จะสู้แล้วมันสู้ไม่ไหวแล้วสู้เกินกำลังและสู้กามงี้เป็นต้น อบายมุขกามงี้เป็นต้น มันสู้จนเกินกำลังแล้ว อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาก็ตาม มันสู้จนเกินกำลังมันสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยมัน การต่อสู้ของเรานั้นมันเกินพอดีแล้ว เครียดเกิน ทรมานเกิน มันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกิน ลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแล้ว ไม่ไหวแล้ว นะ เป็นอย่างนั้นเราก็วางซะวางดีนั่นซะ นะแต่จริงก็วางชั่วนั่นแหละ แต่ ปากก็พูดว่าวางดีนะก็ เออภาษามันจะเป็นยังไงก็ได้หมดแหละนะ ก็วางดีนั่นแหละวางดีที่เราพยายามที่จะให้เกิด ซึ่งมันกลายเป็นชั่วเรียบร้อยแล้ว นั่นจะเรียกอะไรก็เรียกสิใช่ไหม ก็ให้มันแม่นประเด็นแล้วก็วางดีที่เราพยายามจะให้เกิดนั้นซึ่งตอนนั้นมันไม่ใช่ดีแล้วมันกลายเป็นชั่วแล้ว นะสรุปแล้วก็นั่นแหละ จะเรียกอะไรก็เรียกวางดีที่พยายามจะให้เกิดแต่ไม่ใช่ดีที่จะเกิดได้นั้น นะเป็นดีที่เป็นชั่วแล้วแต่ที่จริงก็คือวางชั่วนั่นแหละดีจะไปวางทำไมล่ะ <laughs> เออก็ ก็มันชั่วน่ะก็ต้องวางสิมันกลายเป็นชั่วไปแล้ว ก็วางชั่วนั้นซะ วางชั่วนั้นซะเพราะว่าการ ยึดดีในครั้งนั้นนะมันเป็นชั่วเรียบร้อยแล้วนะ นะโดยเฉพาะ มันสองประเด็นใช่ไหมหนึ่งมันทำเกินไปละ จนมันทรมานเกินแล้วอันที่สองเนี่ยโดยเฉพาะตัวที่สองเนี่ยลึกเลยใจใจ ใจที่ยึดว่า ถ้าสำเร็จดังใจหมาย จะสุขใจทำได้ดังใจหมายสำเร็จดังใจหมายจะสุขใจ ถ้าไม่สำเร็จดังใจหมายจะทุกข์ใจเนี่ยมันต้องวางอันนี้แหละ นะมันต้องสำเร็จดังใจหมายก็สุขใจไม่สำเร็จดังใจหมายก็สุขใจให้ได้ตัวนี้ต่างหาก นี่คือเนื้อแท้ ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ มันต้องสุขใจทั้งขึ้นทั้งล่องให้ได้ทั้ง ชนะและแพ้ นะ ชนะก็สุขใจได้แพ้ก็สุขใจได้ นะฉลาด นี่แหละมีปัญญาแบบนี้มีสัพปริสธรรม มีการประมาณให้พอเหมาะอย่างนี้แหละนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันมีความสุขได้ นะอย่างเงี้ย นะเหมือนกับเราเนี่ยไปเทปูนกันนี่นะโอ้โห นะแม่มันจะเสร็จอยู่แล้วนะแต่มันไม่เสร็จเพราะไม่มีปูนมานะ โอ้ นะ เราก็ต้องวางให้ได้นะเออมันคิดได้มันก็ทำไม่ได้หรอกนะ อ่าเพราะมัน มีเหตุปัจจัยที่ทำไม่ได้ จริงๆเขาให้เสร็จช้าเพราะถ้าเสร็จเร็วกว่านี้จะเสียมากกว่าได้ เขาก็เลยบอกเอ้ยอย่าเพิ่งให้เสร็จเร็วเลยจะเสีย นะจะมีผลเสียมากกว่าผลดีถ้าเสร็จเร็ว นะ เขาก็เลยให้เสร็จช้า นะเป็นสัจจะของเขาเขาเลยให้เสร็จช้าเขาสกัดไว้เต็มที่ถ้าสกัดถ้าเสร็จเร็วกว่านี้จะจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี นะ แง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่เช่นได้ดังใจนะ เสร็จเร็วก็ได้ดังใจเร็ว
ดีดีกว่านี้ที่จะได้
อ่ ดีกว่านี้คือได้ดังใจก็สุขใจไม่ได้ดังใจก็สุขใจต่างหาก <laughs> เขาสกัดแล้วก็ให้เราทำดีอย่างอื่นๆ เขาให้ไปเราเราไปทำดีอย่างอื่นๆก่อนอันนี้ทีหลังก็ได้ นะของตายอยู่แล้วนะ เขาให้เราไปทำดีอย่างอื่นๆก่อน นะ เช่นให้ไปทำดีตรง มาร่วมรายการโซเลโลกุตระกับพ่อครูอย่างนี้เป็นต้นนะหรือ ให้ทำดีอย่างอื่นอ้าวพักไปทำกสิกรรมไร้สารพิษนะ อะไรเงี้ยนะอาจารย์เลย โอ้โหมีสูตรกสิกรรมไร้สารพิษมาบอกเลยเนาะ น่าจะได้ละมั้งนะเมื่อวานบอกไปสามสูตรเนาะ สูตรกสิกรรมไร้สารพิษวันนี้โอ้ นะ อาจารย์เลยอ่า ตอนเย็นบอกไปอีกสี่สูตรตอนค่ำบอกไปอีกห้าสูตรนะส่งไปให้แล้วนะส่งไปให้แล้ว นะได้สูตรออกมาโอ้โหยังดีเลย